เพื่อนวัดโทวัดโพสงขลาบ้านหญิงก็มีวัดโพเหมือนกันนะคะ วัดโพปัทมวาสค่ะเพื่อนๆ ข้างในนะคะมีจิตรกรรมฝาผนังสถาปัตยกรรมโบราณนะคะเพื่อนๆ วัดโพปัทมวาสค่ะเพื่อนๆ มาใส่บาตรวันอังคารค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีห่อหมกนะคะ มีข้าวเปล่า มีผัดเผ็ดลูกชิ้น ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วหญิงก็ทอดข้าวเม่าใหม่นะคะ มาให้แม่ด้วยค่ะ มาใส่บาตรให้แม่ แล้วก็มีแซนด์วิชปูอัดมายองเนสด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมไข่หน้าลูกเกดค่ะ มีพุทราเชื่อมค่ะ มีทองหยิบทองหยอดฝอยทอง สังขยา กล้วยกวน เผือกกวน เล็กตาซอย น้ำเปล่า แล้วก็มอนคีสค่ะ รสบาร์บีคิว รสสาหร่ายค่ะ ไปค่ะ ไปใส่บาตรกันเลยค่ะ มาค่ะ มาใส่บาตรกันเลยนะคะ มาใส่บาตรวันอังคารค่ะ หญิงมาใส่บาตรกับพี่กรณ์นะคะ มากับป้าแดงด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆ ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย มีกินมีใช้ตลอด ต้องมีสีสุข สวัสดีวันอังคารค่ะ วันนี้หญิงมีเพื่อนมาเดิน อีกหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวพี่กรณ์ก็กลับแล้วค่ะวันนี้ หญิงก็ต้องมาศิลปินเดี่ยวอีก หญิงไปใส่บาตรมาแล้วนะคะกับพี่กรณ์เมื่อเช้าหญิงก็ทอดข้าวเม่าไปใส่บาตรให้แม่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยสายสักนิดนึง มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย หิวเหรอ ลาเต้หิวใช่ไหม ชานมก็หิว ลาเต้ก็หิว โตกันแล้วดูสิ เมื่อคืนนมกินหมดเลย แสดงว่าหิวละสิ ดูสิ เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต กินใหญ่เลย เดี๋ยวแม่ค่อยเอามาให้ใหม่นะ แม่ค่อยเอามาให้ใหม่นะลูกนะ อืม เดี๋ยวแม่ค่อยเอามาให้ใหม่นะลูก มาเยี่ยมป้าพรค่ะ เอาข้าวเม่า มาฝากป้าพร ป้าพรชอบกินข้าวเม่า เม่ามาเยี่ยมป้าพรค่ะ ป้าพรเขาชอบกินข้าวเม่าค่ะ เขาชอบกินข้าวเม่าสูตรของแม่ค่ะเพื่อนๆ ก็พาพี่กรณ์มาเยี่ยมป้าพรค่ะ เพื่อนแม่ ไหมมาส่งค่ะ ไปค่ะพี่ป้าพรสวัสดีค่ะ ส่งพี่กรสนามบินหาดใหญ่ค่ะเพื่อนๆ หญิงก็ได้ออกนอกสถานที่ด้วย ส่งพี่กรค่ะ สนามบินค่ะ งานเลี้ยงยังมีวันเลิกลานะคะเพื่
อยู่คนเดียวอย่าดื้ออย่าซนนะน้องหมีน้อย <laughs> เออเดี๋ยวไม่มีใครดูแลอย่าไปเดิน
อนๆ <laughs> ค่ะ
สุ่มสี่สุ่มห้าลิงก็เยอะบนเขาน้อย
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะพี่โชคดีนะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
อย่าแชร์ล็อกเขา
โชคดีนะ
<laughs>
โชคดีนะคะพี่ โชคดีนะคะพี่ โชคดีนะคะ โชคดีนะคะพี่ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ
มาดูแผลสิ หายดียัง
ยัง <laughs> โดนน้ำมันใส่
นี่มันบวมยัง
กระเด็นใส่ทอดข้าวเม่า
<laughs>
โชคดีค่ะพี
อ่าอย่าดื้ออย่าซนดูแลตัวเองดีๆ
่ <laughs> ค่ะ โชคดีค่ะพี่
<laughs>